เกาะสมุยเนาะเออลงใต้เลยนะคะ
อือหือ
เกาะสมุยเนี่ยก็มีบุญวันศาสตร์เดือนสิบเหมือนกัน
ครับ
ไปดูค่ะว่าชาวเกาะสมุยคึกคักขนาดไหนนะคะ ไปที่วัดศรีทวีปค่ะ ชาวบ้านโอ้โหดูกับข้าวสิคะ
โอ้โห
สำรับกับข้าวของไหว้ขนมลาขนมเทียนขนมต้ม
อ๋อนี่เป็นของไหว้เหรอ
เป็นของไหว้ข้าวพอง
โอ้
ค่ะข้าวหวานมาหมดเลยค่ะอาจจะจริงๆแล้วก็เป็นถวายพระก่อนนะคะ
ถวายพระสิเออภัตตาหาร
ถวายพระถวายพระ ค่ะ แต่จริงๆก็มีของไหว้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือถวายพระนะ
อืม ไหว้ก็ไหว้
อืม
เออ ก็คือการมาทำบุญวันศาสตร์นั่นแหละ
ก็เป็นการถวายพระสงฆ์เพื่อประกอบพิธีบังสุกุลทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ตกแต่งกันเต็มลานวัดนี่คือ เป็นการทำทานให้กับสัมภเวสีที่จะมารับส่วนบุญในครั้งนี้
อืม
ในประเพณีการชิงเปรตนะคะ
อ๋อที่เรียกว่าชิงเปรตนะนะ
อันนี้แหละค่ะที่เป็นของไหว้
อุ้ยผู้คนก็เยอะมากเลยเนาะ
ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็แล้วแต่รอคอยค่ะ
อืม
คอยอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะคะ หลังจากที่พระสวดเสร็จ ถือถุงไว้ค่ะ เจ้าหนูดู
ต้องพระฉันเสร็จแล้ว
อ่า ดูนะคะ ที่ถือถุงไว้เนี่ยคืออะไร
ครับ
ถุง
ประเพณีคือทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
พิธีสงฆ์ผ่านไปเรียบร้อย
อ่า
ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีญาติโยม
แล้วดูนะคะ พริบตาเดียวเท่านั้นเอง
เปิบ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 โอ้ชิงนี่เขาเรียกว่าชิงเปรตนะฮะ นี่
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
เออ
หมดในพริบตา
คือประมาณว่าของทั้งหลายที่เอามาเซ่นไหว้บรรพบุรุษหรือว่าสัมภเวสี
อ่า
ได้เซ่นไหว้ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงต่อไปก็เป็นการนำของ เหล่านี้กลับไปนะฮะ
ค่ะ เขาเรียกประเพณีชิงเปรตนะคะ
อืม
เขาบอกว่าการแย่งอาหารได้เชื่อว่าจะได้บุญว่างั้นนะคะ
อืม
อ่ะก็เอากลับบ้าน
หนึ่งปีมีครั้ง
เอากลับบ้านได้เลย
ครับ
ไปต่อค่ะที่อำเภอจะนะสงขลา ปีนี้ชาวบ้านหมู่ที่ห้าตำบล บ้านในเมืองตำบลคลองเปียก ก็ทำ ทำอะไรดีล่ะคะ แห่กันก่อนนะคะ แล้วก็มี สำรับโอ้นี่นี่นี่อันนี้คืออะไรคุณกำภูดูออกไหม
ปลา
เป็น ปลาอะไร
อืม
ปลาหมอคางดำ ขนาดประมาณ
ใช่เหรอ
สองถึงสาม เมตร แห่กันรอบโรงธรรมวัดทุ่งแนะนะคะ
อืม
ซึ่งก็แตกต่างเขาเรียกว่าประเพณีการทำหมรับ
ทันสมัยมากเลยนะเนี่ย
อ่าการทำหมรับนะคะ
อืม
ปกติเขาจะทำเป็นสัตว์ในวรรณคดีนะคะ แต่ว่าปีนี้ชาวบ้านบอกว่าที่ทำเป็นปลาหมอคางดำก็เพื่อสื่อให้เห็นถึงเรื่องราวและก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา
อืม
ก็สังคมให้ความสนใจค่ะ เกี่ยวกับปลาหมอคางดำนะคะ ก็เลยทำหมรับ
อ๋อเขาเรียกว่าประเพณีอะไรนะ ทำ
ทำรับนะ
รับ
รับใช่ไหมเออขออภัยรับ
เอ่อรับ
ออกเสียงว่าฮัมรับ
อืม ทำรับ
ถูกไหม
อ่า
อีกที
รับประมาณนี้
รับเออเออเออฉันออกเสียงไม่ถูกฮาฮารับ
เอาครับ เออ ต้องส่งไปอยู่ใต้สัก สองสามปีแล้วล่ะ
<laughs> การทำรับ
อืม
ต้องออกเสียงยังไงอะสะกดด้วยหอหีบมอม้ารอเรือ
ทำรับ
ทำรับนะ
ครับ
<laughs> ฮารับ
<laughs>
ฮารับ เอาส่วนที่ยะลาค่ะชาวพุทธที่ตำบลยุโป แล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะคะก็เดินทางมาทำบุญวันศาสตร์กันคึกคัก มีการจัดขบวนแห่นำปิ่นโตอาหารคาวหวานแล้วก็ขนมสารทเดือนสิบนะคะ มาที่วัดยุโป ทำบุญพระป่าเข้าวัดด้วยนะคะ มีขบวนแห่สนุกสนาน บางคนก็แต่งตัวกันเป็นแฟนซีเป็นผีก็มีนะ ทางวัดก็จัดเตรียมพื้นที่เอาไว้นะคะเป็นลานชิงเปรตไว้วางขนมทั้งอาหารคาวหวานทั้งหลายนะคะ ขณะเดียวกันค่ะก็มีการสืบสานประเพณีการปีนเสาน้ำมันด้วยนะเดี๋ยวจะได้เห็นนะคะนี่คือพื้นที่ในการวางสำรับอาหารต่างๆคาวหวาน
อืม
อ่าก็มีการชิงเปรตเหมือนเหมือนกับที่สมุยเมื่อสักครู่เลย
อืม
ศาลกล่าวว่าให้เด็ก
แป๊บเดียวเกลี้ยงเลยนะครับ
เรียบร้อย <laughs> เอออ้าวนี่
ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน
อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะปีนเสาน้ำมันเพื่อไปชิง
อะไร
สำรับอาหาร
โอ้เหรอ
โอ้โห
อันนี้อันนี้ adventure หน่อยเนาะ
เสาน้ำมันนะคะ
ต้องแข่งขันกันหน่อยใช่ไหม
เออ
อืม เอาอาหารไว้ข้างบน โอ้เอา ดูนะฮะใครจะสามารถ เอาได้แล้วอ่ะ
โอ้โหตัวเบามาก
เก่งจังเลยอ่ะโอ้โหแกคล่องมากเลยนะ เฮ้ยแกปีนคล่องมากเลยนะคุณรัชนี
ตัวเบา
เรียกว่าเป็นคนไม่กลัวความสูงเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้แล้วแกไปยืนข้างบนน่ะยืนสบายๆเลยอ่ะ
อืมเอาเลือกกันเลยว่าจะเอาอันไหนโอ้
เออ โอ้ โอ้ที่อยู่ข้างล่างก็รอความหวังเพียบเลยนะ
ลุ้นลุ้น
เออ อ่า
แล้วก็แบ่งปันลงมาให้เด็กๆได้รับข้างล่างด้วยนะคะ
ครับ
อ้าวก็ตามความเชื่อค่ะบอกว่า
เออ
บรรพบุรุษที่ล่วงลับถ้าท่านใดทำผิดหรือทำไม่ดีก็อาจจะตกนรกกลายเป็นเปรตอันนี้คนใต้เขาเชื่อกันแบบนี้นะคะซึ่งอาจจะต้องทุกข์ทรมานในอเวจีและในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบก็จะถูกปล่อยตัวกลับมาที่โลกมนุษย์เพื่อมาขอส่วนบุญจากลูกหลานแล้วก็จะกลับไปนรกอีกครั้งหนึ่งในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็ตรงกับวันนี้นะคะ
ครับ
ทำให้ลูกหลานและผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะเอาอาหารไปทำบุญที่วัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีนั่นเองนะคะ
อืม ครับ ก็เรียกว่าเป็นความเชื่อแต่โบราณโบราณ นะฮะความเชื่อ โบราณโบราณที่มีมาแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะท่านผู้ชมครับว่ามันก็สอดคล้อง กับที่บันทึกในพระไตรปิฎกเหมือนกันนะ
อืม
ว่า คนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ ภาษาอีสานเอิ้นว่าบุญไผ่กรรมมั่นครับพี่น้อง บุญใครกรรมมัน ใครสร้างบุญอะไรไว้ใครสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้
ก็จะได้อย่างนั้น
ก็ได้รับผลบุญผลกรรมของตัวเองแบบนั้น
อืม
แต่ว่ามีอยู่ภพภูมิหนึ่งนะครับที่ไปเกิดแล้ว เขาเรียกว่าปรทัตตูปชีวีเปรตก็คือเกิดเป็นเปรต
อืม
ชนิดที่เรียกว่าปรทัตตูปชีวีเปรตแปลว่า เป็น ผู้ที่จะ มีโอกาสได้รับ อานิสงส์ผลบุญที่คนอื่นเขาอุทิศให้
อืม
เออ เราก็ไม่รู้หรอกว่าญาติพี่น้องเราใครไปเกิดที่ไหน
เราก็เลยทำหวานไปก่อน
เราก็ทำไปก่อนอย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นคนทำเนี่ยก็ได้บุญ
<laughs> ใช่ใช่
ส่วน คนที่ล่วงลับไปแล้วจะได้กลายไปเกิดเป็นเปรตหรือเปล่า หรือว่าไปเกิดเป็นเทพเทวดาอยู่ที่ไหนก็บุญใครกรรมมันไป
และจะ จะได้รับส่วนบุญหรือไม่ อันนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยอืม
ไม่สามารถพูดได้ นะครับเพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะบอกชัดๆได้แต่เรามีความเชื่อว่า
ค่ะ
นะครับถ้าไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกว่าปรัตถตุปชีวีเปรตเขาจะสามารถรับส่วนกุศลได้นะครับ
อืม อ่า เช่นนี้เองนะคะ อ่ะ